สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นตรงหน้านี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะอาร์มเมอร์เอกนะฮะฉีดพ่นฆ่าเชื้อคุณผู้ชมนะฮะแอลกอฮอล์ตอนนี้มีเยอะเกินไปก็โดนรวบนะฮะ
ใช่ค่ะแม่
มีน้อยเกินไปก็ไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอลกอฮอล์เช็ดถูยังไงก็อยู่ได้แค่15
อืม
นาทีก็ต้องเช็ดซ้ำเช็ดซ้ำเรื่อยๆไม่ไหวเหนื่อยจริงๆนะฮะอาร์มเมอร์เอกคุณผู้ชมฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้30 วันแต่ถ้าเกิดให้เราไปพ่นที่บ้านอยู่ได้1 ปีเต็มนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่น้ำยานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นหัวพ่นนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นไว้วางใจอาร์มเมอร์เอกฆ่าเชื้อได้อย่างแน่นอนตอนนี้เชื้อโควิด -19 กำลังระบาดเลยนะฮะถึงแม้ว่าสถานการณ์กำลังจะดีวันดีคืนแต่เราก็ต้องป้องกันและก็ระวังด้วยวันนี้อาร์เมอร์เอกมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml ราคาอยู่ที่ 599 บาทค่ะ หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ 250 ml ราคา 1,800 บาท แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลย ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 029313755 ย้ำอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
Topic วันนี้เราว่าอย่างไรครับ
คุณคิดอย่างไรกับเพลงสมัยนี้คะ
นะฮะเพลงสมัยนี้ก็ลำไยไหทองคำนะฮะก็ดีค่ะดังค่ะโปรโมทได้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะอูหฤทัยเธอมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ
หลังจากที่เธอเนี่ยตามหาท่านแวนโกะ
ตอนนี้เจอไหมคะแม่
ไม่เคยเจอนะฮะแต่เธอบอกว่าเธอเห็นนะฮะแต่ท่านแวนโกะบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูนะฮะอูหฤทัยออกโรงปกป้องรัฐบาลสวนกลับฟลุคเกริกพลนะฮะปมขอรับเงินบริจาคนะฮะ
ค่ะ <laughs> ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ฟลุ๊กเกริกพลก็เคยออกมาไลฟ์สดนะคะ ออกมาตั้งคำถามถึงการแก้ปัญหาโควิด -19 ของรัฐบาลว่า เอ๊ะทำไมศักยภาพของรัฐบาลเนี่ยที่ยิ่งใหญ่กว่าดาราหรือว่าคนทั่วไป ทำไมถึงยังต้องมานั่งขอบริจาค ทำไมต้องรอให้ดาราคนที่มีจิตกุศลบริจาคด้วย
คือเขาสงสัย
สงสัย
มันเป็นข้อสงสัยเฉยๆซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยแล้วยังไงฮะ
และทีนี้เนี่ยล่าสุดเลยคือพี่อูหฤทัยก็เลยออกมาโพสต์ตอบโต้คุณฟลุกนะคะ ผ่านทาง Facebook บอกว่าฟลุกคิดไปเองหรือเปล่าคะ ดาราบริจาคเพราะว่าเขาอยากทำบุญทำกุศลในช่วงเวลาที่ชาติต้องลำบาก ทุกคนเขาช่วยกันมันคือสิ่งที่ดีงาม เขาทำกันมานานแล้วก็ทำกันทั้งโลก ผู้ที่ได้รับโอกาสทางสังคมอย่างอาชีพนักแสดงหรือนักธุรกิจ พอถึงเวลาเขาก็ต้องการคืนกำไรให้กับสังคมบ้าง เหมือนกับการพึ่งพากันทำไมฟลุกไม่ลองมองในเชิงบวกแล้วอนุโมทนาสาธุให้กับเขาล่ะคะ รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่มีใครห้ามให้ประชาชนบริจาคไม่มีใครเขาขัดทางบุญขัดความศรัทธากันหรอกรัฐบาลหรือเอกชนก็ต้องช่วยกันจริงไหม
อันนี้ก็เป็นการตอบข้อสงสัยของคุณฟลุกนะฮะ
ค่ะ
อุ๊งวดนี้ตอบเพราะตอบดีโอเคถ้าพี่อุ๊ตอบอย่างนี้แล้วก็โอเคนะฮะ
อืม ค่ะ
เราถือว่าผ่านเราไม่ว่ากันนะฮะแต่ถ้าเกิดมาด่าแบบหยาบๆคลายๆก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดพี่อุ๊ตอบมาอย่างนี้น่ารัก
โอ้ โอเคอยู่
อย่างนี้เรารับได้นะฮะเรารับได้กับการพูดของอุ๊ในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
คือเขาสงสัยอุ๊ก็ให้คำตอบไป
อ๋อ
เป็นคำตอบที่ฟังแล้วมันโอเค
เนอะ
ใช้ได้นะฮะไม่ว่ากันนะฮะฟลุกเกิกพลลั่นไม่ใช่สีส้มแล้วก็ไม่เป่านกหวีดนะฮะที่ถามเพราะสงสัยฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะหลังจากที่ออกมาไลฟ์ในครั้งนี้ก็มีนะคะหลายคนต่างเข้าไปคอมเมนต์นะคะใน Instagram ของคุณฟลุ๊กแล้วก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเนี่ยที่เขาเข้าไปถามคุณฟลุ๊กตรงๆใน IG เลยบอกว่าแปลกนะช่วงนี้เนี่ยดาราฝ่ายสีส้มออกโรงด่ารัฐบาลอย่างเดียวเลยทั้งฟิล์มรัฐภูมิโดมปกรณ์ลามป้องณวัฒน์ฟลุ๊กเกิกพล
เดี๋ยว ฟิล์มณัฐภูมิไม่ใช่สีส้มนะฮะฟิล์มณัฐภูมินี่เพื่อไทยนะฮะ หนูข้อมูลหนูไม่ได้นะแม่คนที่ถามเนี่ยไปเช็คมาใหม่
<laughs> ข้อมูลไม่แน่นเนอะ
ข้อมูลไม่ได้ฟิล์มณัฐภูมิไม่ใช่สีส้มนะคะฟิล์มณัฐภูมิก็เป็นเพื่อไทยค่ะ
แล้วสาวคนนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกอีกค่ะว่าก็ดีนะจะได้รู้ว่าใครเป็นฝ่ายซ้ายบ้างเชิญออกมาด่าอีกนะคะด่าอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรปั่นกระแสสร้าง fake news ให้สังคมตื่นตระหนก
เพราะเยนี่เป็นสลิ่ม
เอาจริงๆคุณฟลุ๊กเขาก็ช่วยไงแม่
คือพี่จะบอกอะไรให้นะ คือหลายคนที่เขาไม่ได้เป็น สีส้มไม่ได้เป็นแดงไม่ได้ไปเป่านกหวีด
ค่ะ
แต่เขาสงสัยมันมีเยอะ
นี่ไงคุณฟลุ๊กก็ออกมาบอกอยู่แม่
คนกลุ่มนี้มันมีเยอะ
ค่ะ
คนที่เขาไม่เอาอะไรเลยคนที่เขาสงสัย
แค่สงสัย
เขาสงสัยทำไมในโลกใบนี้ในประเทศนี้ห้ามสงสัยกันเหรอ
อืม อืม
ทุกคนห้ามสงสัยทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะสงสัยทุกคนต้องทำตามท่านผู้นำ
ค่ะ อืม
เราอยู่ในประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยเรามีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
มีสิทธิ์ ค่ะ ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้ท่านนายกก็ไม่เคยว่าเขาก็ตอบข้อสงสัยหมด
อ่า อืม
เราไม่ได้อยู่เกาหลีเหนือที่มีท่านผู้นำเป็นคนเดียว
ค่ะ
แล้วใครสงสัยยิงเป้ามันไม่ใช่เข้าใจไหม
<laughs> มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์จะสงสัยฟุกไม่ผิด ฟุกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัย
อืม
ใครที่มีสิทธิ์สงสัยจะต้องเป็นอนาคตใหม่เหรอใครที่สงสัยจะต้องเป็นเพื่อไทยเหรอใครที่สงสัยจะต้องเป็นเสรีรวมไทยเหรอมันไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์จะสงสัยได้หมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะถูก
ห้ามสงสัยเหรอข้างหลังติดป้ายไว้ด้วยนะคะว่าห้ามสงสัย
อืมไม่ได้มีป้ายอะไรบอก
กูจะได้เลิกสงสัย
ค่ะ
นะฮะหลายคนที่เขาไม่ได้เป่านกหวีดหลายคนที่เขาไม่ได้อยู่อนาคตใหม่
ค่ะ
หลายคนที่เขาก็ไม่ได้อยู่เสื้อแดง
อืม
หลายคนที่เขาไม่ใช่สลิ่ม
ค่ะ
เขาก็สงสัย
ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยได้
ทุกคนมีสิทธิ์จะสงสัยคุณยายที่บ้าน สงสัยว่าทำไม
<laughs>
ทำไมเป็นอย่างนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อคำถามแล้วก็สงสัยภายในใจแล้วก็โพสต์ลงใน Instagram หรือใน Facebook ส่วนตัวอย่าไปบอกว่าเขาผิดเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัยถ้าเขาสงสัยคุณก็ให้คำตอบแบบที่พี่อุเขาให้ไป อุให้ไปอย่างเงี้ยโอเค
อืม ใช่
ให้ไปแบบว่ามีเหตุและผลแล้วมันฟังแล้วมันโอเค
ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยมันอย่างนี้มันก็คือจบ
ค่ะ
ไม่ใช่ห้ามใครสงสัยใครที่คิดไม่เหมือนกูทุกคนผิดหมด
ไม่ได้สิ
มันไม่ใช่ไง
ค่ะ
นะฮะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตย10คนก็10ความคิด10คนก็10มุมมอง10คนก็10พรรค
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัย
ค่ะแม่
นะฮะไม่มีใครผิดนะฮะอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะเมื่อมีการเมืองทีไรเธอก็ต้องออกมาตลอดเลยนะทรายเจริญปุระนะฮะสุดเศร้าโดนด่าว่าบ้านะพูดอะไรไร้สติฮะ
คือล่าสุดเนี่ยพี่สายนะคะพี่สายอินทิราเจริญปุระออกมาเขียนทวิตเตอร์บอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเศร้าที่สุดก็คือตอนที่เธอเนี่ยถูกด่าว่าบ้าก็เลยพูดแล้วก็แสดงออกไปแบบไร้สติทำให้คนที่กำลังรักษาโรคจิตเวชโดนตีตราว่าพูดจาเลอะเทอะสิ่งที่ทำให้เศร้ามากๆเลยตอนนี้ก็คือเวลาที่ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรไปก็กลายเป็นประเด็นก็จะมีคนมาด่าเรื่องของสภาพจิตบ้างบอกให้ไปรักษาบ้างอีบ้านี่พูดเลอะเทอะเธอก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกแย่ แล้วก็รู้สึกแย่มากๆว่าทำให้คนที่เขากำลังคิดจะไปรักษาตัวเนี่ยหรือว่ารักษาตัวจากอาการจิตเวชใดๆอยู่เหมือนโดนตีตราหน้าไปด้วยเลยรู้สึกว่ามันเลวร้ายมากๆอะค่ะ
สังคมไทยเนี่ยนะฮะถ้าใครไปหาหมอจิตเวชเนี่ยเราจะมองว่าเป็นบ้า
อ๋อใช่
ต่างประเทศเนี่ยหมอจิตเวชค่าตัวแพงมากนะฮะ
อืมอืมใช่ค่ะ
เขาบำบัดเลยนะฮะเขาถือว่าเป็นโรคหนึ่งซึ่งไม่ได้ร้ายแรง
ใช่เขาแนะนำด้วย อืม
พูดคุยกันได้แต่สังคมไทยเราจะไปให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
ต้นไม้ที่ตายไปนานแล้ว
ค่ะ
เรือที่ขุดเจอแล้วเราก็ไปถู
อืม
หินที่มีคล้ายๆอวัยวะเพศ สังคมไทยเราจะไม่ตรงนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเราก็จะไปเชื่อหมอดู
อืมแต่ไม่เชื่อหมอจริง
เราจะไม่เชื่อหมอที่จบมาจากวิทยาศาสตร์แต่เราจะไปเชื่อหมอดู
ๆค่ะแม่
หมอดูบอกว่าอย่างนั้นหมอดูท่านนี้บอกว่าอย่างนี้หมอดูท่านนี้บอกว่าต้องแก้อย่างนั้นทั้งที่ชีวิตหมอดูแต่ละคนเนี่ยแย่ยิ่งกว่าเราอีกแต่เราก็ยังไปเชื่อหมอดู
เออ น่าคิดเลย
พี่อยู่กับหมอดูมา10 กว่าปี
เป็นไงแม่
ไม่เคยเชื่อหมอดู
<laughs> จริงเหรอ หรอแม่ไม่เคยเชื่อเลยอืม
ไม่เคยเชื่อ ฟังได้เพื่อเตือนสติ
ค่ะ
ฟังได้เพื่อไม่ให้เราเหลิง
อืม
แต่ถามว่าจะเชื่อ 100% ไหมไม่เชื่อ
ไม่ได้สิ
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาใครไปหาหมอไปเนี่ยเข้าศรีธัญญาไปหาคุณหมอมันเป็นบ้า ใครไปหาหมอจิตเวชอีเนี่ยเพี้ยนประสาท
ไม่ได้อย่าเหมาอย่างนั้นค่ะ
คือการที่เขาไปหาเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะมีอาการแล้วได้ไปปรึกษาได้ไประบายพอได้ระบายปั๊บเนี่ยคุณหมอก็จะรู้ว่าอ๋อเขามีขั้นตอนในการรักษายังไงยังไงยังไงเขาก็จะจัดยามาให้ถูก
อืม อืม
แต่ว่าเมืองไทยพอเขาไปอย่างนั้นถือว่าเป็นบ้า
แต่เมืองนอกเขาเป็นเรื่องปกตินะ
แต่ พอเรื่องปกติเขาไปนอนให้หมอสะกดจิตเขาไปนอนเล่าให้หมอฟัง
ค่ะ ใช่ใช่ เออ
หมอพวกนี้เนี่ยค่าตัวแพงมากถูกต้องไหม
อืมใช่แม่
ต้องจองคิวนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคนไทยส่วนใหญ่จะไปเชื่อเรื่องอะไรเอาแป้งไปขูดต้นไม้เอาแป้งไปขูดหิน
ค่ะ อ่า
เอาแป้งไปขูดนั่นขูดนู่นขูดนี่เอาศาลพระภูมิไปเที่ยวทิ้ง นู่นทิ้งนี่แล้วก็จินตนาการว่าเห็นผี
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
มีดาราท่านหนึ่งนะฮะเคยชอบแบบว่าเห็นศาลพระภูมิหรือเห็นศาลอะไรเงี้ยชอบไหว้ตลอดเลยล่ะครับรถจะชอบไหว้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 
ค่ะ อ่า
แล้วแกก็หลับ
แล้ว
แล้วแกก็เพื่อนเวลาใครสับผ่านศาลพระภูมิเราก็จะปิ้นปิ้นใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แกก็ยกมือไหว้ เพื่อนว่าไหว้ใครอ่ะก็นึกว่าผ่านศาลพระภูมิเปล่าที่ปิ้นปิ้นน่ะหมามันเดินข้ามถนนแล้วมันขวางรถยกมือไหว้หมา
แล้วก็ยกมือไหว้ <laughs> เออเอะอะอะไรไหว้ไว้ก่อน
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาไปหาจิตแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดเพราะฉะนั้นพี่ว่าอย่าไปว่าเขาว่าเป็นบ้าถ้าเป็นบ้าจริงๆต้องอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ ที่ไหนคะ
<laughs> เลยแคลายไป
อ๋อที่แม่ชอบแนะนำมาเหรอ
<laughs> มัสคาร่าไปบ่อย
ค่ะ
มัสคาร่าเมื่อก่อนไปบำราศก่อน แล้วหมอที่บำราศบอกว่าครับไปเลยอีกนิดนึงนะครับคุณมัสคาร่า
อืม ตรงนั้นเป็นที่ของมาสคาร่าเลย
ตรงนั้นจะเป็นที่เหมาะสมกับคุณมัสคาร่า
อ๋อ
นะฮะ
<laughs>
<laughs> เพื่อนมัสคาร่าเต็มเลย
เหรอคะแม่อืม
มัสคาร่าเคยไปไหมลูก ถามจริง ถามจริง แฟนเธอเป็นอะไร ไม่มีตรงนั้นมีแต่ข้าวหมูแดง โกหก <laughs> ไปหาแฟนหรือไปหาหมอที่โรงพยาบาลนั้น
<laughs>
<laughs> แต่มาคาร่าไม่ได้เป็นบ้านะ
แล้วเขาเป็นไรคะแม่
เป็นประสาท <laughs>
<laughs>
อ่ะแฟนแห่ให้กำลังใจนิ้งกุลสตรีนะฮะโพสต์นอนโรงพยาบาลนะฮะเขาบอกว่าสายยางเต็มเลยนะฮะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนิ้งเองก็คือเคยออกมานะคะยอมรับว่าป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องก็เลยจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาตัวล่าสุดนะคะคุณนิ้งก็ได้โพสต์ภาพลง Instagram ตอนที่เข้ารับการรักษาให้แคปชั่นบอกว่ารอบนี้เนี่ยเบาๆแค่2เสา3ยาฝันดีนะคะรักๆกอดกอดแน่นๆค่ะ
นะฮะก็ป่วยนะฮะต้องออกจากการเป็นแอร์นะฮะสมัยก่อนเธอเป็นดารานางเอกนะฮะ
อืม ค่ะ
เล่น MV เยอะนะฮะโฆษณาก็มีบ้างนะฮะแล้วก็ตอนหลังก็ ออกจากวงการแล้วก็ไปเป็นสายการบินแอร์เอเชียนะฮะจนนอนแล้ว10
อ๋อ
ปีแล้วนะฮะตั้งอยู่มานะตั้งแต่สมัยพี่เต๋าไปทำข่าวพี่นิ้งที่ภูเก็ตนะฮะ
ค่ะ อืม
กรุงเทพภูเก็ตภูเก็ตกรุงเทพอุ้ยแอร์เอเชียดูแลดีมากเลยในยุคนั้นนะฮะ
ค่ะ
ตอนหลังพี่นิ้งก็ออกแล้วนะฮะก็ตอนนี้ป่วยหนักไปให้กำลังใจเธอด้วยนะฮะมาอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะเมื่อวันก่อนรู้สึกว่ามีข่าวลือว่า Miss Universe อาจจะเลื่อนจัดโดยไม่มีกำหนดนะฮะ
อื ม
เลื่อนจัดโดยไม่มีกำหนดนะฮะไม่แน่ใจว่าของไทยจะโดนด้วยหรือเปล่าแต่
ค่ะแม่
Miss Universe ใหญ่ๆเนี่ยเลื่อนจัดไม่มีกำหนดแต่ล่าสุดนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะประธาน
อ๋อ ค่ะ
Miss Grand Thailand แล้วก็ Miss Grand International นะฮะณวัฒน์อิสระไกรศีลโพสต์ลงนะฮะในเพจของ Miss Grand เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าได้เซ็นสัญญาจะหลดปลายปากกาเซ็นสัญญากับช่องใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นพี่ณวัฒน์ออกมาประกาศใช่ไหมคะแม่ว่าขอตัดขาดกับทางช่อง7เลยแล้วก็ล่าสุดออกมาอัปเดตผ่านทาง Facebook ส่วนเรื่องการเซ็นสัญญากับสถานีโทรทัศน์สำหรับการออกอากาศนะคะบอกว่าสถานีโทรทัศน์สำหรับการออกอากาศ Miss Grand Thailand ได้เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าขออนุญาตตอนนี้เนี่ยยังไม่ประกาศเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญที่สุดณเวลานี้ก็คือโควิด -19 เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่จะรีบแถลงข่าวบอกทันทีเลยค่ะ
ลือหึงเลยนะฮะว่ากลับบ้านเก่านะฮะ
บ้านเก่าคือ
ช่อง 3ลือหึงเลยนะฮะ
อ๋อ แบบว่าแน่นอนเลยใช่ไหมแม่
ช่อง 3นะฮะลือกันมานะฮะ
ค่ะ อืม
พี่วัดอาจจะไปอยู่ NBT ก็ได้
เหรอแม่ <laughs> ไม่น่าใช
<laughs> อาจจะไปอยู่ไทย PBS ก็ได้
่ ค่ะ
ไปได้ทุกช่าง
อืม
พี่วัดอาจจะไปอยู่ NBT ไทย PBS NBT ยังมีอีกเปล่าวะ
ค่ะ NBT มีนะแม่มีอยู่
มีใช่ไหมไม่ได้เคยเปิดไปบ้างไหม
เคยแวบๆอยู่
ช่อง5ล่ะ พี่วัดอาจจะไปอยู่ช่อง5ก็ได้
<laughs> หล่อแม่
พี่วัดอาจจะไปอยู่ PPTV
ค่ะ
พี่วัดอาจจะไปอยู่ช่องไหนอีกวะ
<laughs>
ฮะ เวิร์กพอยต์
เป็นไปได้เหรอคะ
แต่ฉันว่านะให้พี่ฟันธงวันนี้
คือ ยังไงก็สาม
3 แน่นอนเพราะว่าดีกรี3กับ7ไม่แพ้กัน
อืม ค่ะแล้วเขาเป็นคู่แข่งกันด้วยนี่
แต่ตอนนี้ เป็นคู่แข่งตลอดกาล
อ๋อ
นะฮะแต่ก็ไม่แน่อาจจะไปอยู่ช่องวันก็ได้
ค่ะแม่ <laughs> แต่
แต่แหล่งข่าววงในบอก3นะฮะ
อะแต่หนูเชื่อแม่นะคำตอบแรกอะ
แหล่งข่าววงในบอกว่า3นะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนะไม่ยังอยู่นะฮะแหล่งข่าววงในบอกว่า3เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ come home เพราะว่าเท่าที่รู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยเขาตามมาหลายปีแล้ว
อืม
เขาตามให้เอามิสแกรนด์เนี่ยมาจัดที่ช่อง 3บอกคุณเอามาจัดที่ช่องผมหน่อยเถอะ
ค่ะ อืม
ผมชอบแบบนี้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะในฐานะน้องเนี่ยนะฮะที่พี่วัดต้องแก้ไขในการจัดประกวดมิสแกรนด์
คืออะไรคะ
เรื่องกระแสข่าวลือต่างๆ
แบบว่าข่าวแบบข่าวดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอแม่
พี่วัดต้อง คือต้องไม่ไปปรากฏตัวตามจังหวัดที่เขาเชิญไปบ่อย
อืมอืมทำไมอะคะ
พอวัดพี่วัดไปปั๊บเนี่ยมันจะมีข่าวลือหึงเลย
ยังไงอะแม่ประมาณไหนอะ อ๋อ
ห้ามพูดนะ
ค่ะไม่พูดแม่
พี่วัดต้องไม่ไปต้องส่งนางงามไปอย่างเดียว
เข้าใจเข้าใจเลย
นะฮะ
ค่ะ
พี่วัดต้องไม่ไปนะฮะต้องไม่ไปถ้าพี่วัดไปปั๊บมันจะมีข่าวเนี้ยเรื่องนี้มาตลอดเลย
อืม อืม
แล้วก็เรื่องชุดประจำชาติ
ทำไมเหรอคะ
คือถ้าพี่วัด จะจัดชุดประจำชาติคือชุดประจำชาติเนี่ยมันก็คือ national costume
ค่ะ
พี่วัดต้องจัดให้เคลียร์กว่านี้
ยังไงอะคะแม่
ในฐานะน้อง
อ่าอ่า
คือหลังๆเนี่ยเราแยกไม่ออกว่าชุดที่พี่วัดให้ชนะที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นชุดคอสเพลย์
คือมันดูไม่เป็นชุดประจำชาติ
มันไม่ดูเป็นชุดประจำชาติอันนี้หลายคนเขาพูดกันเยอะ
อ๋อ ค่ะ
มันกลายเป็นดูชุดคอสเพลย์
อื
ต่อให้มีผลการโหวตที่เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแต่มันก็คือชุดตลก
ม ค่ะ
ชุดประจำชาติมันคือชุดประจำชาติชุดคอสเพลย์คือชุดคอสเพลย์
คือมันก็ อืม คือมันก็ดูสร้างสรรค์แหละแต่แม่รู้สึกว่ามันยังไม่ดูประจำชาติ
หลายคนพูดและหลายคนเอาประเด็นนี้ไปโจมตี
ค่ะ อ
ว่าชุดปืระจำชาติของเวทีพี่วัดมันไม่ใช่ชุดประจำชาติมันคือชุดคอสเพลย์
ม ค่ะ อืม
รู้จักคอสเพลย์ปะ
รู้จักรู้จักค่ะแม่
ชุดตัวการ์ตูนอะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
ชุดที่ไม่สามารถที่จะใส่ได้จริงในการประกวดนางงาม
ค่ะ
ชุดที่ไม่สามารถที่จะขนไปยังต่างประเทศเพื่อที่จะไปประชันกับเวทีโลกได้
นี้ถามแม่นิดนึงและอย่างประเทศอื่นเนี่ยที่เขาประกวด costume กันเนี่ยมิสแกรนด์ประเทศอื่นเขาออกมาชุดแบบว่าดูดูโอเคเลยใช่ไหม
เขาพอดีเขาพอดี
พอดีเนาะไม่เยอะ
คือพี่วัดถ้าเกิดพี่วัดจะเอาคอสเพลย์พี่ต้องบอกว่า best cosplay กับ best national costume
อ๋อ อื
พี่วัดต้องแยกถ้าพี่วัดเอาทั้งคอสเพลย์กับ
ม
costume มารวมกันหนูต้องบอกว่ามันก็จะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นในทางลบ
อืม
อย่างที่ก็บอกว่าชุดไดโนเสาร์
ค่ะ
ของขอนแก่นใช่แต่มันไม่สามารถที่จะขนไปประกวดเมืองนอกได้
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องไปเอาชุดที่เขาไม่ได้ผ่านเข้ารอบใส่ไป
อ๋อ
กูรูหลายคนติงว่าชุดอันเนี้ยมันดูเป็นคอสเพลย์
อื
มันไม่ดูเป็นประจำชาติ
ม ก็คือแม่ก็เลยอยากให้แก้ณจุดนี้ด้วย
ถูกต้องถ้าพี่วัดจะเอาโหวตก็คือเฉพาะโหวต
ค่ะ
แต่คะแนนคณะกรรมการก็ให้ National Costume แต่โหวตก็คือเป็นคอสเพลย์ได้ไป
ต่างหากไป อ๋อ
แต่ต้องมี2รางวัล
ค่ะ
ก็คือคอสเพลย์กับประจำ National Costume
อืมอืมอืมแยกไปเลยก็ดีเนาะ
มันแยกไปเลยพี่วัดเพราะมันงง
ค่ะ ใช่ใช่
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแก้ไข
คือเรื่องอะไรคะแม่
เพลง
เพลงที่ประกวด
พี่วัดใช้แต่เพลงเดียววนอยู่อย่างนั้น
อ่าอ่า มันดูไม่มีมิติเหรอคะ
มันน่าเบื่อ
อืมอืม
มันต้อง 3 ถึง 4 เพลง
ค่ะ
แต่พี่วัดก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าเพลงหนึ่งก็โดนไป
อย่าง
5,000 10,000นะ
อ๋อมันมีค่าลิขสิทธิ์อะไรต่าง
ใช่ มันต้อง 3 ถึง 4 เพลงมันต้องเปิดวน 3-4 เพลงอย่าไปเปิดเพลงเดียวเพราะว่านางงามมัน77คนวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกเหมือนช่อง7คัดแล้วคัดอีกอ่ะ
ๆอ๋อ อ่าอ่าอ่า
ฉัน เบื่อฉันจะหลับอ่ะ
ค่ะแม่
ต้อง3เพลง
อืม
ต้องพอเพลงนี้จบต้องเป็นเพลงที่สนุกเป็นเพลงที่สนุก3เพลงวนไป3เพลงไม่ใช่เพลงเดียวแล้ววนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เบื่อไหมเวลาเราฟังเพลงเดียวอยู่ประมาณนางงาม77คนน่ะกว่าแต่ละคนจะมาบอกคอนเซปต์กว่าแต่ละคนจะย่างกายแต่ละคนล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินใหม่
เบื่อเบื่อ อืม
มันน่าเบื่อ
มีสามอย่างเหรอแม่
ฮะ
มีสามอย่างที่แม่บอกมานี้
นี่ด้วย
นี่มินี่ไง
อย่าไปโผล่เวทีไหนที่เป็นตัวแทนจังหวัดให้ส่งนางงามไป
อ่ะมีเรื่องนี้มีเรื่อง costume แล้วก็มีเรื่องของเพลง
คอสเพลย์ชุดคอสเพลย์
<laughs> ค่ะ
เนี่ยคนมันวิจารณ์พี่วัดตรงนี้แหละที่เขาจะเอาไปเป็นจุดอ่อนว่า
อืม
มันดูไม่ใช่ชุดประจำชาติมันเป็นคอสเพลย์
ค่ะถ้าแก้สามจุดนี้ได้แม่ก็ว่าปัง
แล้วก็ แค่นี้แหละเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจออาจจะนึกอะไรออกเดี๋ยวจะบอกเขาเอง
อืม ค่ะ
นะฮะต้องแก้อันนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าชุดประจำชาติเนี่ยต้องแยกให้ออกนี่คือประจำชาติ National Costume น้องๆที่เขาทำตั้งใจทำ National Costume จริงๆเนี่ยมันมีเยอะคนต่างน้องๆต่างจังหวัดกระเทยต่างจังหวัดที่ก็แบบทำแบบว่าเฮ้ยให้คนเห็นแล้วนี่คือประเทศไทย
อืม ค่ะ
แต่บางชุดเนี่ยมันก็สวยแต่มันเป็นคอสเพลย์
อืม
ต้องแยกประเภทเลยนี่คือคอสเพลย์
ค่ะ
อันนี้คือ National Costume
อืมอืม
เพราะว่าอย่างคนแก่ๆเนี่ยเขาดูเขาจะมองว่าที่ได้รางวัลมามันคือคอสเพลย์
อ่าอ่าใช่
มันไม่ใช่ National Costume
ค่ะเข้าใจอืม
นะคะพี่วัดนะ อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอ่าเมอเอกมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะสำหรับ Armor Egg ขนาดเล็ก 60 ml ราคา 599 บาท หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ค่ะ 250 ml ราคาอยู่ที่ 1,800 บาท แต่สำหรับตอนนี้พิเศษสุดๆ ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 029313755 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะลำไยไหทองคำนะฮะ MV ถูกลบออกจาก YouTube แล้วก็อดีตนักร้องดังนะพี่บิลลี่โอแกนก็ออกมาโพสต์นะฮะบอกว่าปากเปราะหมายเขาบอกว่าหมาตัวเล็กๆปากเปราะหมายถึงใครนะฮะอ่ะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ